ไปไปรอที่บ้านไป ไป
Mira, Lucy. A mamá, ¿eh? Mira.
¿Sí o no?
Aquí después. Uno. Muy bien. Ahora va ahí. Made to my help. Toca, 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 toca.
ผลตรวจออกมานะคะรถก็ยังติดโควิดเหมือนเดิมนะคะ หายไปหลายวันเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่แต่บ้านกันเพราะว่าติดกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เป็นวันนั้นวันอังคารนะคะ
Yo también. Estamos todos aquí, hasta Tonyan, yo creo. <laughs>
ติดกันหมดเลยสามคน ไม่รู้ว่าต้มยำติดด้วยหรือเปล่านะ วันอังคารที่แล้วอะค่ะ หมู่บ้านรถอะมันมีงานใช่ไหมคะ ก็คนก็จะเยอะมากเลยมาที่ชายทะเลแล้วอากาศวันนั้นมันก็ก็ร้อนมากด้วยนะ
Um,
กลับบ้านประมาณหกโมงหน่อยๆนะหกโมงเย็นนะปวดหัวแต่ว่าวันนั้นอะก็กินยาพาราไปนะก่อนนอน ดูลูซี่ลูซี่ก็ไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาอะไร อย่างนึงก็คือว่ารถอะเป็นเมนด้วย มันเราก็คิดว่าตัวเราอะเป็นไข้ทับฤดูอะค่ะ เพราะว่าอาการมันอะอาการมันมันเหมือนมันไข้ทับฤดูชัดๆเลยก็คือปวดหัวแล้วก็
¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más?
อ่าหนาวข้างในอะหนาวข้างในคือรู้เลยว่า
¿Qué?
¿Qué
อ่าเป็นไข้ทับฤดูแน่
más?
เลยอะ
¿Quieres más? Yo.
<coughs> ต้องลองตรวจโควิดดูซิอะไรเงี้ย ก็เลยตรวจโควิดดูปรากฏว่า ติดโควิดเฉยเลย ก็นั่นแหละถึงได้รู้ว่าอ้าว ฉันฉันเป็นอาการแบบนี้ฉันคิดว่าฉันเป็นไข้ทับฤดูนะ
¿De piña, piña o mango?
แต่มันมันทำไมมาเป็นโควิด
Aquí.
เพราะ ว่าไม่มีอาการอื่น
¿Cuál quieres?
เลยนะนอกจากหนาวสั่นข้างในแล้ว
Aquí, mira, aquí.
Vale.
ก็ปวดปวดหัว
Así.
เหมือนเป็นไข้อะไรเงี้ย
¿Por qué, papá?
¿Cuál quieres?
¿Cuál quieres?
¿Cuál quieres?
ว่ามันก็แค่วันเดียวนะที่เราแบบอาการเราหนักมากอะค่ะ เหมือนกับว่าเป็นไข้
Espera,
ไข้ขึ้นสูงเลยนะ
espera, vamos a poner una. Espera.
แล้วก็นอนตลอดเวลาหลับเป็นตายเลยคราวเนี้ยแบบ <coughs> แต่ว่าพอประมาณช่วงเย็นมาเราอาการดีขึ้น เหมือนทุกวันเนี้ยค่ะ เหมือนตอนเนี้ยลดอาการโอเคเลยนะ ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ามีไข้มีอะไรนะ แต่ว่ามีปัญหาแค่ตรงลำคอเนี่ยเพราะเราจะมีแค่
Mamá.
อ๋อขอบคุณค่ะ
Eh, no, no, ya está, ya está.
มีมีปัญหาแค่ลำคอตรงเนี้ยค่ะ ปวดหัวอะไรมันก็ยังมีนิดๆหน่อยๆนะ
Sí.
Mamá.
Cuídate.
ขอบคุณ ค่ะ
Muy bien.
thank you
Ujú.
อ่ะ เก่งมากค่ะเก่งมาก
Muy bien, pequeña, como sabes, ¿eh?
Este.
Sí, sí, todo, todo. Todo ลูก todo.
Ah.
También. เก่งมากค่ะเก่งมากรดให้หมดเลยรดน้ำให้หมดเลย
Aquí.
อือหือ
Aquí.
ที่ ใส่ไปด้วยใส่ไปด้วยนั่นแหละเก่งมากค่ะ
Más.
Mañana, mañana.
Se va llevando bien.
No, no abre la puerta.
¡Hola! Hola, mi reina. Hola, cariño.
A ver, mira para mí. ¿Dónde está guapa Lucía?
Tiene.
No, así estás muy fea. Oh, qué fea. Qué fea.
Ah, llevas ahí una barra de pan de esa famosa. Le pregunté a la chica, porque está el de arriba, ¿no? Eh, había de arriba y de abajo. ¿De cuál quieres? Que deme del de arriba. Que según mi hijo, dice que es un pan exquisito. Compré una para mí. Y me dice, le dije, ¿de qué panadería es? De Lugo. Y le dije, ¿pero qué es? ¿De pan de Lugo? No, no, viene de Lugo, nos lo traen de Lugo.
นี่นะคะบาร์บีคิวย่าง เป็นพวกซี่โครงหมูย่างแล้วก็ไก่นะคะ แล้วก็สับปะรดชอบกินกันมากเลย โรยเกลือนะคะ
Tomate.
Papá.
หืม
¿Qué carne?
No.
¿Y pollo?
Me gusta así.
¿Quieres un, un poco de pollo, Lucy?
No.
Tampoco.
อ่ะ mira ของลูเซีย
Ah, ¡guay! ¡Qué guay!
No quiero.
¡Qué guay!
เนาะไม่กินเหรอลูก
No.
ไม่หิวเหรอ
Oh, papá, mira. Mm.
No quiero.
อื
No quiero.
ม
Pon, pon, pon el plato.
No.
Sí.
No. Me gusta.
No me gusta.
No.
¿No te gusta?
No.
A ver, entonces ponemos aquí, mira, en, en el mío, ¿vale? Así.
¿Le ponemos?
¿Y pollo? ¿Y pollo? Que está muy rico.
No.
Tampoco.
Tampoco.
Bueno, ¿y qué vas a comer entonces?
Sí, así.
Eh, Lucy, ¿qué vas a comer entonces?
Bien. <laughs> Perfecto, qué rica la piña. ¡Piña! Mm, está fría, ¿eh? Está bien.
หวานไหม ไม่หวาน
Ajá.
วันนี้ลงปลูกมะเขือเปราะนะคะห้าสิบห้าต้น เสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะคะเป็นกระถินค่ะ กระถินก็ย้ายมาลงตรงนี้หมดเลยนะคะตะไคร้นี่ก็แบบว่ารื้อถอนใหม่หมดเลยค่ะปลูกใหม่หมดเลยแล้วก็ลงแซมมาเป็นต้นมะกรูดค่ะมะกรูดสี่ต้นที่เราจะลงปลูกไว้นะคะด้านหลัง
No chicas.
จะเอาอะไรคะลูซี่จะเอาอะไรลูก
Chocolate.
จะกินช็อกโกแลต
Sí.
อืมเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะรอแม่แป๊บนึงนะคะ
Galletas y siomis.
บาเลย ไปไปรอที่บ้านไป ไป ผักปลังค่ะสามต้นมาลองปลูกตรงนี้ดูค่ะเพราะว่าปลังมันชอบน้ำใช่ไหมคะก็เลยเอามาลงตรงนี้หมดเลยผักอะไรที่ชอบน้ำเราจะเอามาลงตรงนี้ค่ะ อันนั้นคือใบบัวบกนะ ผักแพรวนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะมะเขือเปราะมันเยอะมากอะค่ะรถก็เลยเอามาลงไว้ตรงนี้ค่ะ สามแถวนะ ประมาณยี่สิบกว่าต้นค่ะกระเจี๊ยบค่ะแล้วก็ถั่วพูตรงด้านนู้นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นพริกของสเปนหมดเลยแถวสวยไหมปีนี้น่าจะได้กินข้าวโพดเยอะ
Ah. Ay, voy arriba.
Cortamos. Otokoti, Tocotamos, Tito, Nani, Cola, Sentados.
อืม
A ver, a ver. Uy.